สวัสดีค่ะ คลิปนี้มาสุขกับการกินกันที่ร้าน scenebangkok พรานนกพุทธมณฑลสายสี่ เป็นร้านที่สวยมากๆเลยค่ะ เปิดประตูเข้ามาปุ๊บตะลึงกับการตกแต่งของร้านเลยทีเดียว เดี๋ยวเราเข้าไปนั่งที่โต๊ะกันก่อนนะคะ ได้ที่นั่งสั่งอาหารเรียบร้อยแล้ว มาถ่ายบรรยากาศของร้านให้เพื่อนๆได้ชมกันค่ะ สวยไหมคะ สวยมาก และเป็นร้านที่เคาน์เตอร์ใหญ่มาก สามารถเดินได้รอบเคาน์เตอร์เลยค่ะ มีโต๊ะให้เลือกนั่งหลากหลายโซน จะมาเดี่ยวมาคู่มาเป็นครอบครัวมากับเพื่อนฝูงเหมาะทุกรูปแบบ ถ้าหากว่าใครรู้สึกว่าเครียดๆทำงานเหนื่อยๆมาให้ของขวัญกับชีวิตตัวเองกัน มากินอาหารอร่อยอร่อยร้านสวยๆที่ scenebangkok ค่ะ มีมาการองด้วยค่ะ สีสันดึงดูดมาก ช็อกโกแลต เบเกอรี่ ขนมเค้กนี่คืออยากกินทุกชิ้นเลย ที่ร้านเขาใส่ใจในรายละเอียดของเบเกอรี่ขนมอาหารทุกอย่าง และไม่ได้มีแค่ขนมนะคะ อาหารก็มีหลากหลายเมนู ทุกเมนูคือแต่งมาสวยแล้วก็อร่อยด้วย วันนี้มากินคือสั่งมาเยอะมาก เพราะเห็นอะไรก็อยากกินไปหมดเลยค่ะ อาหารของเขามีหลากหลายรูปแบบนะคะ ข้าวจานเดียวยังมีเลยค่ะ ใครชอบกินสปาเกตตี้มาที่นี่ต้องสั่ง สเต็กของร้านนี้ก็ไม่ธรรมดา และไม่ได้ตกแต่งมาสวยเท่านั้นนะคะ รสชาติคือพรีเมียม หรือใครชอบกินพิซซ่า จัดค่ะ แป้งนุ่มอร่อยเลยทีเดียว กินของคาวแล้วต่อด้วยของหวาน ขนมเค้กแต่ละแบบนี่คือสวยทุกแบบและเครื่องดื่มที่นี่คือฟินมาก อาหารเยอะเบเกอรี่เพียบเครื่องดื่มรสชาติดี สุขกับการกินที่ scenebangkok พรานนกพุทธมณฑลสายสี่ สวัสดีค่ะ